มาติดตามการเคลื่อนพลของนปช.กันบ้างนะคะนปช.ก็ซักซ้อมเคลื่อนพลใหญ่ในพื้นที่ภาคอีสานจากจังหวัดอุดรธานีไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามและไปปิดท้ายที่จังหวัดขอนแก่นก่อนจะเข้ากรุงเทพมหานครหากมีการรัฐประหารเกิดขึ้นค่ะ แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ภาคอีสานเคลื่อนพลประชาธิปไตยออกจากทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีตั้งแต่ช่วงเช้ามุ่งหน้าไปสู่จังหวัดกาฬสินธุ์และพักรับประทานอาหารกลางวันที่กลางเมืองก่อนจะเคลื่อนขบวนไปมุ่งหน้านะคะที่อำเภอตักศิลาจังหวัดมหาสารคามจนถึงจังหวัดขอนแก่นซึ่งที่จังหวัดขอนแก่นจะมีมวลชนอีกส่วนหนึ่งรออยู่โดยจะมีเวทีปราศัยข้ามคืนจนถึงเช้าวันที่3มีนาคมจนถึงเวลา 8 นาฬิกาจากนั้นจะร่วมเคารพธงชาติแล้วจึงแยกย้ายกันกลับไปทำภารกิจปกป้องประชาธิปไตยในท้องถิ่นโดยการเคลื่อนขบวนนั้นแกนนำนปช.แต่ละคนจะอยู่บนรถโมบายแต่ละคันอาทิคันที่ 1 จะมีนางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปช.คันที่ 2 นายจตุพรพรหมพันธ์คันที่ 3 นายณัฐวุฒิใสเกื้อจำนวน 10 คันและจะมีมวลชนตามแกนนำซึ่งแต่ละขบวนจะเว้นระยะห่างกันประมาณ 10 กิโลซึ่งตลอดการเคลื่อนขบวนนั้นก็จะมีคนเสื้อแดงและประชาชนมาคอยให้กำลังใจตลอดเส้นทางค่ะ ขณะที่อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์กล่าวนะคะว่าการเคลื่อนขบวนในครั้งนี้ถือเป็นการซักซ้อมเคลื่อนขบวนใหญ่ก่อนเข้ากรุงเทพมหานครเพราะต้องการทราบถึงปัญหาและข้อผิดพลาดต่างๆเพื่อจะได้นำมาปรับปรุงหากต้องมีการเคลื่อนขบวนจริงซึ่งถือได้ว่าภาพรวมในวันนี้เป็นไปด้วยดีประสบความสำเร็จเห็นได้ว่าประชาชนตื่นตัวในเรื่องการปกป้องประชาธิปไตยอย่างมากถือเป็นพลังอันยิ่งใหญ่และเป็นอาวุธที่ทรงคุณภาพมากที่สุดค่ะ
แต่การสู้รบของเราไม่ได้หมายความว่าเราเป็นพวกติดอาวุธ แต่ว่าความน่าเกรงขามไม่ได้อยู่ที่อาวุธ แต่อยู่ที่คน ถ้ามีคนจำนวนมากปักใจที่จะเอาอำนาจประชาชนที่ชอบธรรมคืนมา นี่คืออาวุธที่ทรงพลัง ยิ่งกว่าการใช้อาวุธแบบอันธพาลการเมือง เพราะเป็นการต่อสู้ที่ชอบธรรม จะได้รับการต้อนรับมากขึ้นมากขึ้น ไม่เหมือนการต่อสู้ที่ไม่ชอบธรรม อันนั้นผู้คนจะเลิกราไป ดังที่เราเห็นของกปปส.ค่ะ
ทั้งนี้จากเวทีนะคะหลังจากเวทีปราศัยที่จังหวัดขอนแก่นเสร็จสิ้นแล้วก็จะถือเป็นการยุติการซ้อมพลในพื้นที่ภาคอีสานมวลชนก็จะแยกย้ายกันกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพประกาศสัตยาบันร่วมกันจากนั้นก็จะไปซ้อมการเคลื่อนพลในพื้นที่ภาคเหนือต่อไปหลังจากนั้นก็จะอยู่ในฐานที่ตั้งรอการประกาศนัดหมายซึ่งก็จะพร้อมภายใน 24 ชั่วโมงเคลื่อนพลเข้ากรุงเทพมหานครทันทีในการปกป้องระบอบประชาธิปไตยค่ะ